เคลียร์หน้าจอนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่งเช็ค ไอ พี เครื่องครับ ifconfig นะครับ นี่ครับจะโชว์ข้อมูลสองส่วนนะครับ คือส่วนของ Ethernet นะครับ แล้วก็ส่วนของ local loopback นะครับ ส่วนของ Ethernet นะครับ ไอ พี ก็จะอยู่นี่นะครับ Ethernet address นะครับ ส่วนของ local loopback ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ inet address นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเคลียร์หน้าจอครับ เราจะใช้คำสั่ง ping นะครับ ผมจะ ping ไปยัง Google นะครับ คำสั่ง ping นะครับ เป็นคำสั่งเพื่อเช็คว่าเครื่องต้นทาง เพื่อเช็คการเชื่อมต่อระหว่างเครื่องต้นทางกับปลายทางนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราอยากหยุดนะครับให้เรา Control C นะครับ มันก็จะหยุดนะครับ หกสิบสี่ ไบต์นี่คือขนาดนะครับ ขนาด อันนี้ก็คือเลข ไอ พี นะครับ ไอ พี เอส อี คิว นะครับ เป็นลำดับนะครับ ส่วน ที ที แอล นะครับ เป็นข้อมูลของแพ็กเกจนะครับ ที่วิ่งผ่านเราเตอร์ต่างๆนะครับ Time นะครับ คือเวลานะครับ Time คือเวลาในการตอบกลับนะครับ ต่อไปนะครับให้เราเคลียร์หน้าจอครับ ครับ เราจะใช้คำสั่ง traceroute นะครับ T R A C E R O U T E นะครับ ไปยัง Google นะครับ นี่ครับ แล้วก็ข้อมูลก็ขึ้นมานะครับ อันนี้คือมันสะดุดนะครับ มันจะติดที่อะไรสักอย่างครับ แล้วก็ขึ้นมาข้อมูลที่สามมันหายไปนะครับ นี่ครับ สิบจุดศูนย์ห้าจุดศูนย์หนึ่ง ก็คือวิ่งผ่านเราเตอร์อะไรนะครับ วิ่งผ่านเราเตอร์ไหนไปบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลานะครับ หน่วยเป็น millisecond นะครับ นี่ก็กว่าจะถึง Google เราก็จะผ่านสิบเราก็จะผ่านเราเตอร์ต่างๆ ไปเยอะเลยครับ ไปขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ